ครัวคุณต๋อยอร่อยแถวนี้ที่
เยาวราชค่ะ
เมนูแนะนำคือ
เมนูแนะนำของร้านเรานะคะ คือข้าวต้มไซลังนะคะ เป็นเมนูใหม่ค่ะ ก็คือใช้ข้าวต้มแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ใส่เครื่องเดียวกับก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ ก็คือเป็นหมูบะเต็งกับปลาหมึกกรอบนะคะ แล้วก็โรยด้วยไชโป๊กระเทียมเจียวแล้วก็ต้นหอมนะคะ ก็จะได้รสชาติที่แปลกใหม่ ไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือจะติดใจกัน
เมนูที่ห้ามพลาดคือ
ส่วนเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดปรุงพิเศษของเราค่ะ ตัวนี้จะเป็น signature ของที่ร้านนะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่มาก็จะต้องสั่งเมนูนี้กันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหมู
ใช่ค่ะ
กับปลาหมึกใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นเนื้อหมูกับปลาหมึกกรอบที่ร้านของเราทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ
มี
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเส้นหมี่ค่ะ ส่วนใหญ่อาจจะคุ้นเคยกับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดโรยกุ้งนะคะ แต่ว่าใช้เส้นหมี่แทนก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ติดใจกันหลายรายเหมือนกันค่ะ
ถ้ามาแถวเยาวราช
ถ้ามาแถวเยาวราชนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดไซลังก๋วยเตี๋ยวหลอดปรุงพิเศษนะคะ
ครับ